โอ้โห อีกหนึ่งแต้มอุ้ย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดมา นี่ก็จะเป็น EP แรกนะครับ ที่เราจะไปตกหมึกกันที่ อะไรนะแหลมฉบังนะครับ มันตามหมุดของน้าท่านหนึ่งใน YouTube แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเรายังไงเราก็ตามมารับชมกันได้เลยนะครับ ตกหมึกเนาะ กับมือใหม่หัดตกด้วยนะ มันเป็น EP แรกด้วยไง ยังไงก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยนะฮะไปเดี๋ยวเราเดินทางไปกันได้เลยนะฮะไป เข้าในซอยมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ดูในจีก็อีกไม่ไกลแล้วครับ ไป ลุยกันต่อ นี่ก็ใกล้จะถึงหมายแล้วนะครับ บรรยากาศคือโคตรดีเลยวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 25 สิงหาคมนะฮะ 2568 แล้วกันนะครับ นี่เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ มาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ หมายของเรานะ มีน้าท่านหนึ่งกำลังไปพอดีนะนี่คือบรรยากาศหมายของเรา ลมก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ ตอนนี้ช่วงเวลาตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงเช้านะ โอ้แอบลมแรงอยู่จะตีเหยื่อไปปะเนี่ยไปเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันแล้วกันนะครับ ไปลุย let's go แรงมากเลยโอ้โห เหยื่อขาดปล่อยด้วยนะแถวนี้นะ <laughs> รอน้ำลงเราอาจจะมาดูเหยื่อของเราด้วยนะ ไปรอลุ้นกันเลยว่าเราจะได้ตัวหรือเปล่าครับ หอยเยอะมากเลยนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่คือไม้แรกของเรานะ ปล่อยจมนิดนึง ส่งสีส้มไปก่อนเลยนะ ไม้แรก สำคัญเสมอ มีหรือเปล่านะ ไม้แรกผ่านไป ส่งไม้ที่สองไปต่อ ลมแรงอะครับวันนี้ สายไปนู่นเลยเห็นไหมไปนู่นเลยสาย มาแล้วแต้มแรกมาแล้ว มาแล้วแต้มแรกนะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วแต้มแรกแต้มแรกท่านผู้ชม โดนโดนโดน มาแล้วหวานๆมาเลย จับด้วย จับไกลเลยอะ จับไกลอยู่ครับ มาแล้วครับผมแต้มแรกของเรา หมึกอะไรอ่ะ มาแล้วมากับน้ำแล้วครับโอ้โห มาตั้งแต่เช้าเลยอะไรกระดองหรือเปล่า มาแล้วเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า อุ้ยไซส์สวยด้วย กระดองจริงด้วย โอ้ กระดองตัวใหญ่ อุ้ยเสียดายเราไม่ได้เอาถุงมาใช่เปล่า นี่ครับแต้มแรกของเรามาแล้ว ไซส์สวยเลย ไปกันต่อครับ อาล่าตัวที่สอง ของเรา ตีไปให้ไกลที่สุดนะ ปล่อยเหยื่อจมสัก3 วิแล้วกันนะครับ ไม่รู้กล้องเห็นป่ะนะ มาอีกแต้มแล้วมาอีกแต้มแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มมาแล้วมาแล้วถุงหรือเปล่าวะ ลอยมาแล้ว เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม เออ สีส้มจี๊ดแจ๊ดเลย หมึกอะไรหมึกอะไรลุ้นกันครับมาอีกหนึ่งครับผมเช้านี้อุ้ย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  อย่านะอย่านะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหน่วง หนึ่ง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 หน่วงอุ้ย ติดหนวดเดียวเหี้ย โอ้โห อีกหนึ่งแต้มอุ้ย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด ไม่รู้กระถางนี่ก็มาหาอยู่หน้างานนะ <laughs> ไม่ได้เตรียมมาใส่ เย้เช่ <laughs> ตัวใหญ่เนี่ยตัวเบลเลอร์เลย เทียบเท่าฝ่ามือตัวเบลเลอร์เลย ไปกันต่อ Let's go หมายสวยนะ ถือว่าสวยมากเลยแหละ ขึ้นลูกเบลเลอร์เบลเลอร์เลยโอ้โห ขึ้นลูกใหญ่จัดเลยอะ สงสัยได้กลับไปที่เดิมอะ